นะครับคราวนี้เรามาดูว่าชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ในเรื่องโหราศาสตร์ผมนี่เอาวันเกิดเป็นหลักเลยนะครับไม่เอาอย่างอื่นนะครับ อ่า ดูครับ โอ้ชาวราศีมีนช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับเป็นช่วงจังหวะที่มีการต่อสู้การแข่งขันการชิงดีชิงเด่นนะครับการหลอกลวงหรือการทำงานอะไรต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้การพลิกแพลงถึงจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันอะไรขึ้นมาในช่วงนี้นะครับทำให้เราต้องแก้ปัญหาทุกอย่างเรียกว่าต้องตื่นตัวต้องเอ่อ ต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเครียดตึงเครียดมากสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับ ถ้าแบ่งเป็นเรื่องงานก็คือช่วงจังหวะนี้นะครับงานที่คุณทำเนี่ยเรียกว่ามันค่อนข้างจะมีวิกฤตนะครับมีปัญหาความขัดแย้งหรือมีปัญหาการแตกแยกหรืองานที่ทำเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับ เอ่ออาจจะเกิดจากเรื่องของคำว่าการคอร์รัปชันเกิดจากการที่ แอบทำงานอะไรลับหลังเราที่เราห้ามแล้วก็ยังทำอย่างนี้ก็เกิดปัญหาได้นะครับรวมถึงการต่อต้านนะครับก็เลยทำให้คุณต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้การพลิกแพลงนะครับใช้กลยุทธ์สารพัดกลยุทธ์เข้ามางับเข้ามาแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เหนื่อยแน่ๆนะครับ วิธีที่ จะแก้ไขปัญหาก็คือคำว่า อย่ายอมแพ้นะครับอย่ายอมแพ้แล้วก็ พยายามกระจายอำนาจอื่นๆที่จะมา มากดดันเรานะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินช่วงจังหวะนี้เรียกว่า มีทั้งเรื่องของการเสียเงินโดยไม่คาดคิดข้าวของเสียหายพังนะครับรวมถึงเรื่องการซื้อของนะครับแล้วก็ได้ของที่ไม่มีคุณภาพของที่ไม่ดีนะครับรวมถึงการถูกหลอกถูกโกงเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปลงทุนกับใครนะครับอย่าไป ซื้อของอะไรที่เป็นลักษณะของพวกผ่านทางระบบที่มัน ต้อง ต้องต้องเสี่ยงนะครับอย่างเช่นสั่งของทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรก็ต้องรอบคอบนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับซื้อของมือสองนี่ไม่จำเป็นอย่าซื้อเลยมันจะพังจะเสียหายได้ง่ายนะครับ ชาวราศีมีนนะครับในเรื่องของความรักชีวิตคู่ช่วงจังหวะนี้มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ง่ายนะครับคนที่ยังไม่มีคู่ก็จะเจอคนเจ้าชู้คนเจ้าเล่ห์คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาชอบนะครับทำให้เกิด ปัญหาเพราะเขาคาดหวังในเรื่องอื่นมากกว่าความรักนะครับคนที่ มีครอบครัวแล้วก็จะมีโอกาสที่จะ ผิดพลาดพลั้งเผลอนะครับหรือเกิดปัญหาในเรื่องระหองระแหงในครอบครัวเพราะนั้นต้องรอบคอบและระมัดระวังให้มากอย่ายุ่งกับใครนะครับ การอยู่ตัวคนเดียวจะปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าแต่งงานแต่งการแล้วก็การอยู่ในครอบครัวไม่วอแวไม่ยุ่งกับใครจะดีที่สุดนะครับ ในชีวิตคู่ในช่วงจังหวะนี้มีโอกาสแตกแยกมีโอกาสเลิกเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้นะครับคำแนะนำของอาจารย์กามลในช่วงนี้ก็เรียกว่า มันมันปรับพื้นที่นะครับจัดห้องทำงานจัดบ้านจัดอะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของสุขภาพบ้างสุขภาพในช่วงนี้นะครับมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีการผ่าตัดนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่บางคนเนี่ยอาจจะผ่าตัดเพราะเสริมสวยความสวยความงามก็ขอให้เลือก โรงพยาบาลเลือกหมอให้ดีเพราะมันมีโอกาสที่จะ บานปลายในภายหลังนะครับ สำหรับคำแนะนำที่ต้องย้ำอยู่เสมอในช่วงจังหวะนี้ของเราชาวราศีมีนก็คือการจัดฮวงจุ้ยใหม่ก็คือการปรับบ้านให้สะอาดให้ เป็นระเบียบนะครับ ให้มันสดชื่นนะครับแล้วก็จัดที่ทำงานนะครับให้เข้าที่เข้าทางเป็นระเบียบสดชื่นโปร่งตาโปร่งใจนะครับและอารมณ์ก็จะดีตามนะครับเรื่องคำพูดคำจาตอนช่วงนี้นะครับ อยากได้อะไรต้องการอะไรนะครับก็พูดออกมาให้ชัดเจนนะครับอย่าอ้ำอึ้งอย่าเก็บเอาไว้แล้วไประเบิดอารมณ์ภายหลังมันจะทำให้ มีการปะทะการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ทำให้เกิดการแตกแยกบานปลายทั้งที่ทำงานและที่บ้านครับ